สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ที่ช่องสาวกาฬสินธุ์อินเยอรมันนะคะ วันนี้ค่ะอิ๋วจะทำการเปลี่ยนดินให้กับต้นกล้วยไม้นะคะ แล้วก็ต้นมะกรูดนะคะ นี่คือต้นมะกรูดของอิ๋วค่ะทุกคน เห็นต้นเล็กๆแบบนี้อายุเขาสองปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นต้นที่เล็กพริกขี้หนูมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอิ๋วได้เก็บใบของเขานะคะ ไปทำกับข้าวกินตลอดเลยจ้า ที่อิ๋วปลูกต้นมะกรูดลงกระถางและเก็บไว้ในบ้านนะคะ เพราะว่าที่เยอรมันเนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะหนาวเย็นตลอดทั้งปีนะคะ ถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นหน้าร้อนอิ๋วก็ไม่เอาน้องออกไปข้างนอก เพราะว่าอากาศค่อนข้างแปรปรวนค่ะ ถ้าฝนตกมานี่ก็คือแบบอากาศค่อนข้างหนาวเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าร้อนที่เยอรมันเนี่ยแมลงเยอะค่ะ ศัตรูพืชเยอะมาก อิ๋วกลัวว่าถ้าเอาเขาออกไปข้างนอกนะคะ แมลงจะลงแล้วทำให้ต้นเขาตายนะคะ ก็เลยเก็บเขาไว้ในบ้านตลอด แต่วันนี้จะทำการเปลี่ยนดินให้เขาค่ะ เดี๋ยวเราออกไปทำการเปลี่ยนดินให้น้องข้างนอกกันนะคะทุกคน นี่นะคะสภาพอากาศดูสิทุกคน ฝนก็เพิ่งหยุดตกไปนะคะ อากาศเย็นๆนะคะวันนี้ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดินให้น้องกันจ้ะ นี่นะคะ คือต้นกล้วยไม้ทั้งหมดของอิ๋วเนาะ แล้วก็ต้นมะกรูดจ้า ต้นนี้อายุสองปีนะคะ ส่วนต้นนี้ซื้อมาเพิ่มค่ะ เพราะว่ากลัวว่าจะไม่พอกินนะคะ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนดินให้น้องเขาทั้งหมดเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องเอาดินเก่าออกให้หมดก่อนนะคะ เอาเขาออกจากกระถางก็ระวังรากเขาด้วยนะคะทุกคน ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบทุกต้น ต้นมะกรูดก็เหมือนกันนะคะ มะกรูดของเราก็ต้องเอาดินเก่าออกให้หมด ดูรากค่ะ อืม ดินจืดมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำแบบนี้ให้ครบทุกต้นนะคะ แล้วเราค่อยมาใส่ดินใหม่กัน เราก็แยกดินออกจากกล้วยไม้แล้วก็มะกรูดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ทีนี้เราก็จะมาใส่ดินกันนะคะ ดินก็จะมีสองแบบนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นดินสำหรับใส่กล้วยไม้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นดินสำหรับใส่ต้นมะกรูดจ้า เดี๋ยวเราจะทำต้นมะกรูดก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาดินออกจากถุงแล้วนะคะ ก็จะลองก้นก่อน แล้วก็วางต้นมะกรูดของเราลงไปเนาะ แล้วก็เติมดินค่ะ เติมดินให้เต็มจ้ะ อากาศเย็นๆนะคะ ตอนนี้ ถ้าไม่ใส่พูโอเวอร์ก็คงหนาวเลยแหละ ถ้าใส่เป็นเสื้อยืดธรรมดานะคะ ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ตบๆกระถางหน่อยนะคะ เพื่อให้ดินมันแน่นเนาะอีกกระถางหนึ่งก็จะทำเหมือนกันนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็เติมได้อีกนิดหน่อย ประมาณนี้ ก็เป็นอันเสร็จจ้า เดี๋ยวเราไปรดน้ำด้านในกันนะคะ ให้เสร็จทุกต้นก่อนเนาะ ตอนนี้เราก็จะมาทำกล้วยไม้นะคะทุกคน ก็เอาดินสำหรับกล้วยไม้นะคะ เทออกจากถุงไว้ก่อน จะได้สะดวกในการเปลี่ยนนะคะ ในการเติมดินเข้าไปใหม่นะคะ เห็นไหมคะว่าดินเขาจะต่างกันนะคะ อันนี้คือสำหรับกล้วยไม้เลย แล้วก็มาใส่ลงไปที่ก้นกระถางก่อนค่ะ กล้วยไม้พวกนี้อายุก็หลายปีแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็เปลี่ยนลงไปแบบนี้ แล้วก็เติมดินให้เต็มจ้า ก็จะทำแบบนี้ไปจนครบทั้งหกต้นนะคะ เสร็จแล้วจ้าทุกคน กล้วยไม้นะคะ หกต้นแล้วก็มะกรูดสองต้นจ้า เดี๋ยวอิ๋วจะทำความสะอาดก่อนนะคะ นี่คือซากใบไม้ที่มันเหลืองแล้วก็รากที่อิ๋วตัดออกนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดพื้นที่เดี๋ยวเราไปเก็บผักบุ้งมาต้มมาม่ากินจ้า อิ๋วมาเอาผักบุ้งจ้าทุกคน เอาขยะมาทิ้งด้วยนะคะ ก็ลงถังดำเนาะ เสร็จแล้วก็จะมาเอาผักบุ้งจ้า ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นผักชีนะคะ ตอนนี้อิ๋วลงใหม่เพราะว่าของเดิมอิ๋วกินไปหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะเก็บผักบุ้งเข้าไปต้มมาม่ากินจ้าง่ายๆเลยวันนี้ ผักบุ้งกับโหระพาค่ะ วันนี้อิ๋วจะต้มมาม่ากินนะคะ แฟนไม่อยู่กินง่ายๆจ้า แฟนไปกินเลี้ยงกับเพื่อนสมัยเรียนนะคะ เดี๋ยวถึงเวลากลับเขาโทรมาแล้วอิ๋วจะไปรับ เพราะที่นี่เขาค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดกับการดื่มแล้วขับนะคะ ก็ปล่อยเขาไปสังสรรค์กับเพื่อนๆค่ะ ถึงเวลาเดี๋ยวอิ๋วไปรับจ้า ส่วนประกอบนะคะก็จะมีหมูสดลูกชิ้นนะคะ เส้นราเมง ผัก แล้วก็รอน้ำซุปเดือดจ้า เรียบร้อยจ้า ก๋วยเตี๋ยวของเรา มีผักมีหมู กระเทียมเจียวนะคะ พริกในน้ำมัน แล้วก็น้ำซุปเทราดลงไปก็พร้อมกินแล้วจ้า น้ำซุปก็ง่ายๆนะคะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำน้ำตาล เกลือนิดหน่อยนะคะ น้ำปลา ซีอิ๊วขาวนะคะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็ต้มให้เดือดแค่นั้นเองจ้า เทน้ำลงไปก็พอดีเลยนะคะ หน้าตาน่ารับประทานจ้า ไม่ได้กินให้ดูนะคะทุกคนทำให้ดูเฉยๆ เพราะว่าแฟนโทรมาแล้วบอกว่า เดี๋ยวจะให้ไปรับแล้วค่ะ เดี๋ยวจะรีบกินแล้วก็รีบไปค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ บ๊ายบายจ้า